เช้านี้อีกรอบ วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่25ไหม25 มิถุนา 68กรีดยางได้เข้าเดือนที่3แล้ว นี่แหละ อันนี้กรีดสายหน่อย เพราะว่า เมื่อวานพายุเข้ากรีดแค่ส่วนเล็กส่วนเดียว อันนี้ส่วนเล็กส่วนเล็กน้ำยางไม่ค่อยเยอะ วันนี้ก็กรีดสายหน่อย เพราะว่า รอให้มันแห้ง รอให้หน้ายางแห้ง เมื่อวานฝนตกหนักมาก เมื่อวานวันที่14นะ นี่ น้ำยางไม่ค่อยเยอะ ส่วนนี้น้ำยางน้อย กรีดคนเดียวเนี่ย300กว่าต้นวันนี้ เบาๆจ้ะ แบบว่าเบาๆกรีดมาได้3 เดือนแล้วค่ะนี่ ฝึกมาได้3 เดือนแล้ว ฝึกมา3 เดือนแล้วจ้า กระตุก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 คุณครูบอกต้องกระตุกนะจ๊ะ ไม่กระตุกไม่ได้นะจ๊ะ เอาให้ได้แบบบางที่สุดนะจ๊ะ อย่าเข้าเยื่อเจริญนะจ๊ะ แต่ถ้าเข้าเยื่อเจริญจะได้น้ำยางมากกว่านี้นะ แต่ว่า อันนี้เอาคุณภาพ หน้ายางไว้ก่อน นะไม่ให้แบบยางเสียหาย ก็คือเราเอาน้ำยางน้อยไว้ก่อน แต่ว่าให้หน้ายางเราไม่เสียหายมากที่สุด นี่เป็นไง ส่วนเล็กค่ะ อันนี้ส่วนเล็ก 300กว่าต้น ไม่เป็นไร ชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จละ ถึงหรือเปล่าไม่ถึงหรอก เพราะว่าต้องจัดถ้วยยาง ต้อง จัดหน้ายางให้ดีๆ นี่ เห็นไหม กระตุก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  ไม่กระตุกไม่ได้ ขาก็ต้องสับ สับไปสับมาสับไปสับมาขาห้ามตายนะจ๊ะ คุณครูจะตี คุณครูบอกคุณครูจะตีแล้วนะ ถ้าไม่จำคุณครูจะตีนะ เข้าเดือนที่3แล้วนะ ต้องเป็นแล้วนะ ต้องเป็นแล้วนะ ส่วนนี้น้ำยางน้อยค่ะ ส่วนนี้น้ำยางน้อย นี่เห็นไหม แต่วันนี้ออกมาสายแต่ก็ยังแบบได้อยู่นะ ออกมาสายแต่ก็ไหลอยู่ แต่ก็ไหลไม่เยอะนะ สู้ส่วนใหญ่ไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่น้ำยางดี ไหลพอกรีดปุ๊บไหลเป็ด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 เลย ตึ๊ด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 ต้องกระตุกนะจ๊ะ มือต้องกระตุกนะจ๊ะ มือห้ามหยุดนิ่งนะคะ ขาก็ห้ามตาย เดี๋ยวคุณครูถือไม้เรียวค่ะ เดี๋ยวคุณครูถือไม้เรียวนะคะ นี่ค่ะ ไม่ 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 ถ้าเป็นต้นเล็กๆต้องเบามือหน่อย เพราะว่าแต่ละต้น มันไม่เหมือนกัน บางต้นก็เนื้อบางนิดนึงนี่เห็นไหม เนื้ บางนิดหนึ่งบางต้นก็ดึง แสลงเพราะว่า มันดึงแล้วไม่ขาดมันต้องให้ขาดไงคะต้องกระตุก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 แบบเนี้ยต้องให้